สวัสดีครับ Art Ranger นะครับ Art Ranger กลับมาอีกแล้วกับ Ford Everest Titanium Plus ตัวนี้นะครับ สี Deep Crystal Blue ราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะครับ ตัวนี้มาดูชุดแต่งก่อนดีกว่าครับ ว่าตัวนี้แต่งอะไรไปบ้าง เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยครับ ตัวนี้ อ้อก่อนจะไปดูหยุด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 ก่อนครับ ลืมฝากช่องทางการติดต่อนะครับ 099-194-8691 นะครับ Art Ranger เพจ Facebook YouTube Art Ranger เหมือนกันครับ ฝากพอแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่กระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นของ Ford Raptor นะครับ ใส่มาเพิ่มความดุดันเป็นสีดำด้าน ตัวอักษร Everest ติดตั้งมาจากโรงงานเป็นสีโครเมียมนะครับ เงาเงาสวยงามตัดกับสีตัวรถและสีดำด้าน ตัวนี้ครอบไฟหน้าสีดำด้านเหมือนกันครับ ทั้งซ้ายและขวา แต่ไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้ครับ ไฟมัสแตงตัวนี้นะครับเป็นไฟมัสแตงที่มาเต็มมาก เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูท้ายคลิปเรามาดูด้านหน้าต่อครับ ลงมาครับตรงนี้เป็นกันชนชุดแต่ง Victor แล้วก็มีไฟตัดหมอก มีตัวนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับผมเตือนการชนเหมือนกันนะครับซ้ายขวาไปดูด้านข้างกันดีกว่าครับ ชุด Victor นะครับก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อตัวนี้ขนาด 3 นิ้วนะครับ 3 นิ้วยังไงใช้นิ้ว 3 นิ้วทาบไปเลยครับ 3 นิ้ว ถ้าอยากรู้ 6 นิ้วก็บวกขึ้นมา ตัวนี้นะครับครอบโลโก้เอเวอเรสต์ของเดิมเป็นสีเงิน สีโครเมียม ตัวนี้ครอบเป็นดำด้านนะครับเหมือนกันครับกับครอบกระจกดำด้านเหมือนกัน แต่ตอนนี้ลูกค้าเห็นชัดๆเลยนะครับยาง BF และแม็กฟูเอลขอบ 20 ตัวนี้เด่นชัดสวยงาม ต่อมานะครับ เป็นด้านข้างเหมือนกันครับ มือจับประตูและเบ้ารองมือจับนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำด้าน ตัวนี้มี smart keyless เหมือนกันนะครับ กดปิดล้วงเปิด ถ้าล้วงแล้วกดมันก็จะเปิดเหมือนกันครับ ตัวนี้มีล็อกกุญแจให้ด้วยนะครับ ประตูหลังก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีบันไดด้านข้างนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานแข็งแรงนะครับ ปีนให้ดูครับ แข็งแรงครับสุดยอดล้อหลังเป็นล้อ BF Fuel 20 เหมือนด้านหน้าอีกแล้วนะครับเอามาด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นชุดแต่ง Victor เหมือนกันมาจากด้านหน้าจะมีท่อ 4 ท่อ เพิ่มความดุดันสปอร์ตด้วยครับในคันเดียวกัน และไฮไลท์นอกจากด้านหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายเหมือนกันครับ ก็รอดูท้ายคลิปเหมือนกันครับ ตัวนี้ต่อมาตัวหนังสือคาร์ดเอเวอเรสต์มีไฟทั้งไฟเบรกไฟถอยหลังเหมือนกันครับเซ็นเซอร์ที่กันชนด้านหลังกะระยะ 4 จุดเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็มีกล้องถอยหลังด้วย และก็ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันครับตัวนี้ และที่พรีเมียมกว่าก็จะเป็นตัวนี้ครับเบาะแถว 3 เปิดพับไฟฟ้า นี่ครับ ไฟฟ้าสบายๆ ไม่ต้องออกแรงนะครับ ใจเย็นๆ รอมันขึ้นมา ทั้งสองด้านเลย ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้มีช่อง power outlet นะครับ ด้วยเสียบสำหรับอยากชาร์จแบตมือถือใช้ได้ครับ มีเหมือนกันครับ ชุดซ่อมยาง เปลี่ยนยางอะไรอยู่ใต้ท้องรถเหมือนกันครับ ขออนุญาตปิดครับ ตัวนี้ระบบนะครับ เข้าไปเข้าไปปึ๊บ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 เด้งกลับครับ ปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องกลัวโดนหนีบ ต่อมาครับต่อมาต่อมา ฝาถังน้ำมันนะครับ อยู่ด้านนี้ ดีเซลเหมือนเดิมครับ B7 Premium B10 ได้หมดนะครับ อย่าไปเติมโซฮอนะครับ แล้วก็จะเข้าศูนย์แน่นอนถ้าเติมโซฮอด้านนี้ก็จะเหมือนกับด้านนู้นครับ เหมือนกันทั้งสองด้านแหละครับ แล้วเดี๋ยวจากตรงนี้ล้อก็เหมือนกันครับ BF ครับ BF Fuel ด้วยครับ สวยนะครับ สุดยอด ไฟมัดแต่งตัวนี้นะครับ ไปเปิดไฟให้ดูไฟฉุกเฉินนะครับ ของมันต้องมีครับแบบนี้ต้องมีครับ จบๆ ขับอย่างเดียวไม่ต้องแต่งเพิ่ม มาดูด้านหลังดีกว่าครับ ไฟท้าย ไฟท้ายลืมให้ดู เขาเรียกว่าไฟท้าย GLC เป็นตัว C นะครับ นี่ตัว C ตัว G ไม่รู้อยู่ตรงไหนครอบดำเดี๋ยวผมไปเหยียบเบรกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ แต่งฟรีหมดเลยครับ ลูกค้าสนใจก็ทักมาโทรมานะครับ 099-194-8691 นะครับผมถ้าลูกค้าอยากได้เต็มๆแบบนี้นะครับ โทรมาดีกว่าเบอร์ที่บอกไปเมื่อกี้ และช่องทางการติดต่อ YouTube Facebook Art Ranger นะครับผมสำหรับวันนี้ Everest คันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเราเจอกันต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ